มันไปไม่ไหวแล้ว
จริงๆนะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวถ่ายต่อให้ ทำไมร้องเสียงเหมือนไม่เป็นอะไรเลยอะ
เฮ้ย เมื่อกี้ห่างกันแค่แบบประมาณ5 เซนนั่นเลยนะ
ลุกขึ้นมาก่อน
เหนื่อยมากเลย
อีกนิดเดียวมาเร็ว
เหนื่อยมากเลย อุ้ย
แล้วก็มาถึงแล้วครับในช่วงนี้ ในช่วง ลดแลกแจกแถมของ D2B ครั้งหนึ่ง
เดี๋ยว เราจะแจกอะไร
ครั้งนี้เนี่ยมันต้องเป็นของที่มันเซอร์ไพรส์เลยครับผม
แจกทอง
ไม่ได้แพงไปครับแพงไป
อะไรนะ
มันแพงไปครับ
มันแพงไป
ใช่ครับ
แจกโตโยต้าวีออส
โตโยต้าเราที่ซื้อเหรอพี่ ไม่มีครับแต่สิ่งเราแจกรับรองว่า ตื่นตาตื่นใจแน่นั่นก็คือ
มันต้องเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่อลังการทุกคนได้ไปจะต้องร้องไห้ด้วยความตื้นตัน
สแตนดี้ แต่ว่าครั้งนี้ มาดูสแตนดี้ แดงมาแล้ว ยิ้มมาในเวอร์ชันใหม่ เราเปลี่ยนชุดแล้ว แต่ว่าที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับผม นั่นก็คือ Big D2B
เอามาเอามาเอามา